หมวยกอดแอนด์แฟมิลี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หมวยกอดจะมาเล่นบิงโก
โก หนูโชว์เองแม่
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
เอามา บิงโกมันก็จะมีกระดาน กระดานแบบนี้นะคะ เราก็เลือกกันว่าใครจะเอาเบอร์อะไรของแม่เบอร์ห้า ของหงอดเบอร์อะไร
หนึ่ง สอ
ของหงอดเบอร์สอง
ง
แล้วมันก็จะมีตัวเหรียญที่เอาไว้วางว่าเราได้ตัวไหนบ้าง
นี่แบบนี้นะคะ
ของแม่ทีมสีแดงค่ะ
เลือกทีมสีฟ้า
อันนี้ก็จะเป็นการ์ดบิงโกนะคะ เริ่มเลย สุดเป็นรอ สุดเป็นรอ หงายค่ะ
กันแมน
แบทแมน ใครมีแบทแมนก็เอาเหรียญลงไปวางเลยนะคะ
เรามี
แม่ก็ม
เราก็มี
ี ใบที่สอง ซุปเปอร์แมน
มี
มีไหมน่ะ นี่ ต่อไป The Flash ค่ะ The Flash ท่านี้มีหรือเปล่า
มี
มีจ้า
เหลือตัวเดียวแล้วนะจ๊ะ
ฉันจะบินนะจ๊ะ
ฉันจะบินจ้าจ้า
ต่อไป Wonder Woman ค่ะ Wonder ค่ะ
มีจ้า
มีเหมือนกันจ้า ไปเอาจ้า ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนท่านี้ค่ะ
ไม่มีจ้า
ไม่มีเหมือนกันจ้า แบทแมน แบทแมนท่านี้นะคะ
มี จ้า ชนะแล้วจ้า
<laughs> น้องกอดบิงโกแล้วน้องกอดมีครบสามแถวเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวฟรี ก็คือมีสามตัวตัวนี้ฟรีก็ชนะแล้ว แต่ต่อไปเรามาเลือกการ์ดอันใหม่นะคะ เลือกกระดานใหม่
หนึ่งสอง
แม่ได้เบอร์อะไร แม่ได้เบอร์สิบเอ็ดค่ะ
ปันชูชีเริ่ม
<laughs> The Flash ค่ะ The Flash
ไม่มีจ้า
ดูก่อนมีไหม ไม่มีเหมือนกันจ้า
ไม่มี
เมล่าค่ะ
มีจ้า
มีเหมือนกันจ้า ซูเปอร์แมนค่ะ
ไม่มีจ้า
มีสัญลักษณ์อ่ะ หงอนมั่ว แบทเกิล
มีจ้า
มีจ้า ท่านี้มีจ้า โอ้ ดูเสียงไม่สบายนะคะ หยุดเรียนสิบวันคริสต์มาสก็ไม่สบาย ไหนอ่ะ
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน โรบินค่ะ
มี เดี๋ยวตัวเดียวกันเลยจ้า
ไหนแม่มีไหม อะไรน้องกอดจะบิงอีกแล้วแม่ยังไม่ถึงไหนเลย The Flash จ้า The Flash จ้า
มีจ้า
อควาแมนค่ะ
ไม่มีค่ะ
มีค่ะ แม่จะบิงแล้วค่ะ
เมื่อไหร่จะมีจ้า
ไม่กลัวจ้า Wonder Woman จ้า
มีจ้า
โอ้ยแม่ง่วงนอน โจ๊กเกอร์จ้า
มีจ้า
อควาแมนค่ะ
มีจ้า
เมื่อไหร่จะบิงจ้า แบทแมนจ้า
มีจ้า
มีเหมือนกันจ้า แต่ไม่บิงสักตาเลยจ้า ซูเปอร์แมนจ้า
ไม่มี
แม่บิงโก้
อ้า ไหน
นี่ไงแม่ได้เรียงสี่แถวนะคะ เรียง ไปไหนแล้วล่ะ นี่นี่แม่ได้ทางนี้ค่ะ ทางทะแยงสี่เนี่ยนะคะ
อ้าเย้
ถ้าเพื่อนๆใครชอบเล่นนะคะ ก็เล่นตามกันได้เลยนะ มันสนุกมากนะ มันเป็นกิจกรรม
หนูอยากเอาอีกที
มันเป็นกิจกรรมเล่นยามว่างในครอบครัวใช่ไหมคะ หมวยกอดชอบมากไหมคะ บอกเพื่อนๆซิสนุกไหม
สนุก
อ่าสำหรับคลิปนี้ แม่กับหมวยขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ฝากกดติดตามเราด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอไปโหลดไปเล่นก่อน สวัสดีค่ะ